สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แจ้งความ สสเต้ ทนายรณรงค์ อุ้มสุนัขแจ้งความ สสเต้ ชี้กันสุนัขคนอื่นกัด อย่ามาเข้าใกล้ 30 พฤษภาคม ทนายรณรงค์แก้วเพชร ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด นนทบุรี แจ้งความกรณีถูกนายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กข่มขู่ กรณีที่ตนให้ความรู้ทางคดีแตงโมนิดา ทนายรณรงค์ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้มาลงบันทึกประจำวันและแจ้งความด้วยที่สสเต้พูดชื่อของตนในไลฟ์สด ประชาชนทั่วไปดูก็รู้ว่าหมายถึงตน สสเต้พูดว่าตนไปวิจารณ์คุณแตงโมให้ระวังตัวเอาไว้ โดยจะใช้วิธีทางการเมืองในการจัดการกับตน จึงทำให้เกิดความกลัว โดยเฉพาะเมื่อได้ฟังคลิปที่สสเต้โทรไปขู่ทนายเดชา เรื่องที่จะดำเนินคดีกับทนายเดชาที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยิ่งทำให้เกิดความกลัวเข้าไปอีก เพราะตนมีคดีความที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะ ตนจึงมาแจ้งความข้อหาเดียวกับทนายเดชาในความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพมาตรา 309 และข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว ทนายรณรงค์ยังบอกอีกว่าคนที่เป็นสสไม่ควรพูดกับประชาชนแบบนี้ เพราะเป็นการสร้างความหวาดกลัว ซึ่งถ้าคนที่เป็นทนายอย่างตนเองยังกลัว แล้วประชาชนจะยิ่งไม่กลัวเข้าไปใหญ่หรือ ดังนั้นในฐานะวิชาชีพทางกฎหมาย ตนจึงอยากทำให้เห็นว่ามีความแตกต่างทางคดี ทำได้ เพราะเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย ย่อมพูดวิพากษ์วิจารณ์ได้ เราไม่ได้อยู่ในสังคมเผด็จการที่ห้ามไม่ให้คนพูด ส่วนทีมทนายทั้ง 4 คน ทนายรณรงค์เปิดเผยว่ามีการคุยกันหมดแล้วว่าจะเข้าข่ายกฎหมายอะไรบ้าง ซึ่งก็อยู่ที่แต่ละท่านจะตัดสินใจอย่างไร อยากให้ระวังสุนัขของตน เพราะสุนัขของตนนั้นชอบกัดจริงๆ อย่ามาเข้าใกล้เยอะ วันนี้ที่นำสุนัขมาด้วย เอามาเพื่อกันสุนัขของคนอื่นกัด เพราะสุนัขของตนนั้นไม่เห่า แต่จะกัดอย่างเดียว ในส่วนคดีคุณแตงโมทนายรณรงค์บอกว่ายังวิจารณ์อยู่ตามปกติ หากไม่ถูกใจใครต้องขอโทษด้วย ยืนยันตนวิจารณ์ตามหลักข้อเท็จจริงตามข้อกฎหมาย เพราะไม่อยากให้เกิดความมั่วในกระบวนการยุติธรรม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ